วมันอุ่นใจเริ่มวันใหม่ด้วย
เจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับกลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้นะครับก็มีประเด็นเรื่องของปอทฤษฎีซึ่งทุกคนแสดงความเป็นห่วง เป็นกังวล และที่สำคัญที่สุดก็คือให้กำลังใจนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งเมื่อวานนี้สื่อสารมวลชนจำนวนมากไปติดตามความคืบหน้าของคุณปอที่โรงพยาบาลรามาธิบดีตลอดทั้งวันเป็นภาพกล้องจำนวนมากมายอย่างที่เห็นเนี่ยนะ เมื่อวานนี้ไม่ได้มีประกาศใดๆเพิ่มเติมจากโรงพยาบาลรามาธิบดี แต่ว่าคุณพ่อของคุณปอนะครับก็คือคุณพ่อสงวน สหวงษ์ ออกมาบอกกับนักข่าวในช่วงค่ำโดยคุณพ่อบอกนะครับว่าทุกคนในครอบครัว โล่งอกและก็ชื่นใจ หลังคณะแพทย์ที่รักษาแจ้งว่าการผ่าตัดเมื่อเย็นวันก่อนนั้นผ่านไปด้วยดี ปัญหาระหว่างการผ่าตัดที่คุณหมอคาดการไว้ล่วงหน้าก็ไม่เกิดขึ้นก็คือไม่เป็นปัญหา ทำให้คนในครอบครัวสดใส นอนหลับกันมากขึ้น แม้ว่าปอจะมีอาการดีขึ้นกว่าทุกวันแต่คุณพ่อก็ยังบอกนะครับว่าปอก็ยังอยู่ในภาวะวิกฤต แต่สำหรับพ่อแล้วก็ถือว่าเป็นวิกฤตที่น้อยลงกว่าหลายวันที่ผ่านมา
คุณหมอยังต้องเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในห้อง ซี ซี ยู นะคะ
สิ่งที่คุณหมอเป็นกังวลต่อจากนี้ไปและต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งไม่ให้เกิดขึ้นก็คือเรื่องการติดเชื้อแทรกซ้อน
เพราะว่าคนไข้ใช้อุปกรณ์การแพทย์กับอวัยวะต่างๆเป็นจำนวนมากค่ะ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามนะคะว่าคุณปอรู้สึกตัวบ้างหรือยังหลังผ่าตัด คุณพ่อก็บอกว่าคุณหมอต้องการให้คนไข้พักผ่อนก็เลยให้ยานอนหลับแล้วก็บรรเทาความเจ็บปวดไปนะคะ
คุณพ่อบอกด้วยนะครับว่า เมื่อเย็นวันก่อนนั้นหมอได้ผ่าตัดในจุดที่จำเป็นต้องทำเพื่อการรักษาจะได้ก้าวหน้าต่อไป หลังผ่าตัดหมอออกมาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มทำให้ครอบครัวเห็นแล้วก็ดีใจคลายความกังวลทีเดียว อาจจะเป็นปาฏิหาริย์ที่ได้ร่วมกันทำบุญและที่สำคัญคือกำลังใจจากประชาชนทั้งประเทศส่งมาให้กับปอ ซึ่งปอในขณะนี้ก็เชื่อว่ายังอยู่ในสภาพที่เจ็บปวด แต่ก็เชื่อว่าปอกำลังต่อสู้อยู่ คุณพ่อใช้คำว่าเหมือนกับ พายุลูกแรกผ่านไป
จะต้องต่อสู้กับลูกที่สองนะคะ เรื่องที่เป็นห่วงตอนนี้ก็อย่างที่บอกคือการติดเชื้อค่ะ
ฟังเสียงดูนะฮะ
หลังการผ่าตัด คุณหมอก็ยิ้มออกมา ทางครอบครัวเราก็ชื่นใจ นะครับเพราะว่า นั่นคือสิ่งสิ่งที่เราหวังว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีหลังผ่าตัด นะฮะมันจะดีขึ้น แล้วก็อุปสรรคทั้งหลายในการผ่าตัด สิ่งที่เราวิตกมันก็ไม่เกิด ก็อาจจะด้วยปาฏิหาริย์ ด้วยพลังของประชาชน ความรักความเมตตาที่มีต่อปอ หากจะถามว่า ครอบครัวรู้สึกยังไง ก็เป็นความเป็นเป็น เรามีความสุขมาก เมื่อเมื่อวานนี้นะครับ ถึงยังไงก็ตามคุณหมอก็บอกว่า ในในสภาพ ของปอนั้น ก็ยังมี หลายสิ่งที่จะต้องต่อสู้อีก เหมือนกับโดนพายุลูกที่หนึ่งผ่านไปลูกที่สองกำลังจะตามมานะฮะแต่เราก็เชื่อมั่นใน ในความสามารถ ของคุณหมอนะครับว่า จะสามารถฟันฝ่า สิ่งเลวร้ายที่ปอกำลังต่อสู้ เราเราก็ได้แต่หวังครับครับเรื่องที่ที่คุณหมอจะต้องระวังเป็นพิเศษที่สุดก็คือเรื่องการติดเชื้อ เพราะว่า ด้วยด้วยสภาพของปอที่นอนมานาน นะครับแล้วก็หลายๆอย่างโดยระบบการรักษาซึ่งจะต้องมันมีสายระดงระยางหลายอย่างนะครับ โอกาสที่จะติดเชื้อมันก็มีแต่ยังไงก็ตามคุณหมอท่านก็บอกว่า ก็เฝ้าระวัง ในตรงนี้อย่างอย่างที่สุดถ้าบอกว่า ปอเขาก็ อยู่ในวิกฤตแต่วิกฤตวันนี้มันอาจจะวิกฤตที่น้อยลง นะครับรู้สึกตัวไหม ก็ก็ถามหมออยู่เหมือนกันแต่หมอบอกว่า หมอก็ยังยัง ยังไม่อยากให้ปอ เจ็บปวดมากก็เลยต้องให้ยานอนหลับหรืออะไรให้เขาพักเพราะว่า บาดแผลที่จากการผ่าตัด ก็จะเจ็บก็เลยก็เลย ก็เลยให้ปอได้พักมากๆอยู่ครับ
เมื่อวานนี้มีสื่อออนไลน์รายงานเพิ่มเติมว่าได้สอบถามกับศาสตราจารย์นายแพทย์วินิต พัวประดิษฐ์คณบดีคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดี แล้วก็อาจจะถูกตีความว่าปอนั้นรู้สึกตัว โดยรายละเอียดที่บอกเป็นข้อๆก็คือเมื่อวานนี้ทั้งวันก็คือ สิบเจ็ด พฤศจิกายนหมายถึงวันอังคาร การควบคุมระบบการไหลเวียนของเลือดได้แก่ความดันเลือดชีพจรอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจก็คือคงที่
ค่ะ
การให้ยาเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตใช้น้อยลงซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดี เริ่มเห็นการขยับศีรษะบ้าง สองถึงสาม ครั้งซึ่งเป็นสัญญาณที่ดี และอาการเลือดออกในช่องเยื่อหุ้มปอดดูเสมือนว่าน้อยลง เพราะฉะนั้นก็มีการตีความกันในทำนองว่าปอปอเนี่ยเริ่มรู้สึกตัวเนี่ยนะ จนกระทั่งในช่วงค่ำที่ผ่านมา หลังจากมีกระแสข่าวอย่างที่บอกไปว่าปอรู้สึกตัวจนขยับศีรษะได้ ตอนสามทุ่มนะครับโรงพยาบาลรามาธิบดีก็มีคำชี้แจงว่า
เรียนสื่อมวลชน ทางโรงพยาบาลขอทำความเข้าใจ การที่คุณปอมีการขยับกล้ามเนื้อบริเวณศีรษะเล็กน้อย เนื่องจากหลังผ่าตัด สามารถลดยาคลายกล้ามเนื้อและยากดความรู้สึก จึงทำให้ผู้ป่วยสามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้า ขณะที่ถูกดูดเสมหะ แต่ไม่ได้หมายความว่าผู้ป่วยรู้สึกตัว
ถึงกระนั้นนะครับท่านผู้ชมครับการรักษาปอทฤษฎีในช่วงที่ผ่านมา อย่างที่คุณพ่อบอกเนี่ยนะครับก็คงได้รับคำบอกเล่าจากแพทย์ว่าต้องระวังมากที่สุดก็คือเรื่องการติดเชื้อแทรกซ้อนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อันเนื่องมาจากการรักษาวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะต้องมีสายต่างๆ ตั้งแต่สายท่อหายใจสายน้ำเกลือเข้าทางเส้นเลือดธรรมดาเข้าทางเส้นเลือดใหญ่ สายสวนต่างๆรวมทั้งสายที่เกี่ยวข้องกับการล้างไตสายที่ปอดต่อที่ต่อกับปอดเทียม เพราะฉะนั้นทุกอย่างเหล่านี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะมีเชื้อโรคแทรกซ้อน
เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง
เพราะฉะนั้น คณะแพทย์ก็จะใช้ความระมัดระวังขั้นสูงสุดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ให้ยาครอบคลุมทั้งเชื้อแบคทีเรียเชื้อราแล้วก็เชื้อไวรัสนะคะ
ป้องกันด้วย
ค่ะ แต่ว่าก็ต้องดูอาการเพราะว่าเชื้อที่มันเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลในส่วนใหญ่มันจะเป็นเชื้อที่ดื้อยานะคะ
ขณะที่แพทย์เองก็พยายามจะลดการใช้ปอดเทียมลงนะฮะ
เพราะว่าปอดเนี่ยเริ่มขยายขึ้นหลังจากที่เอาก้อนเลือดออกแล้วค่ะ ตอนนี้คุณหมอก็พยายามที่จะลดปอดเทียมนะคะ ก็จะช่วยลดภาวะเสี่ยงของการติดเชื้อได้ค่ะ
ม่านตาทั้งสองข้างมีการตอบสนองนะครับซึ่งตรงนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดี
ค่ะ แต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าคนไข้พ้นขีดอันตรายนะคะ
ส่วนแฟนคลับเมื่อวานนี้ก็ไปเยี่ยมเยียนกันมากมายคงไล่เลียงกันไม่หวาดไม่ไหวเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือคุณแอปทักษอร หลังจากสามีก็คือคุณสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ป่วยเป็นไข้เลือดออกเช่นเดียวกันมาก่อนหน้านี้
ค่ะ
คุณแอปเมื่อวานนี้บอกมาเยี่ยมปอ
อยากจะมาหลายวันแล้วนะคะ คุณแอฟบอกแต่ว่าคุณสงกรานต์สามีไม่สบายเป็นไข้เลือดออกเหมือนกันค่ะ ติดเชื้อมาจากเขาใหญ่เป็นไข้ตัวร้อนอยู่ สามสี่ วันนะคะ ต้องนำตัวส่งมารักษาที่โรงพยาบาลในกรุงเทพถึงได้ทราบว่าเป็นไข้เลือดออก แล้วก็ต้องอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู หนึ่งสัปดาห์ จนอาการบรรเทาลงคุณหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะคะ คุณแอฟบอกว่าก็เลยทำให้รู้เลยว่าโรคไข้เลือดออกเนี่ยมันมีเชื้อรุนแรงที่เข้าสู่วิกฤตได้รวดเร็วถ้าเราไม่รีบรักษาเข้าใจความรู้สึกครอบครัวของคุณปอเป็นอย่างดีนะคะ ก็เลยมาให้กำลังใจ เพราะว่ากำลังใจที่ดีที่สุดก็คือครอบครัว โดยเฉพาะคุณแอฟบอกว่าน้องมะลิค่ะ ลูกสาวจะทำให้คุณปอมีกำลังใจนะคะ
ฟัง ฟังเสียงแอปหน่อยไหมฮะ
ค่ะก็จริงๆอยากจะมาก่อนหน้านี้หลายวันแล้วนะคะแต่พอดีคนที่บ้านเขาไม่สบายด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็วันนี้ก็ขอมาให้กำลังใจพี่ปอแล้วก็ครอบครัวค่ะแล้วโดยโดยเฉพาะลูกสาวน่ารักมากเลยก็ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเข้มแข็งค่ะได้รับข่าวดีจากเมื่อคืนว่าหลังจากผ่าตัดก็อาการเหมือนดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ก็เห็นคุณพ่อก็ อาจจะด้วยกำลังใจดีด้วยว่าคือมีคนที่รักแล้วก็เป็นห่วงพี่ปอเยอะขนาดนี้ค่ะคือจริงๆอ่ะคุณสงกรานต์เป็นก่อนด้วยค่ะตอนนั้น ก็เลยตอนนั้นเลยยังไม่ค่อยมีข่าวเรื่องไข้เลือดออกตอนแรกที่ที่คุณสงกรานต์เป็นก็คือ ไม่ได้นึกถึงเลยค่ะว่าจะเป็นโรคนี้ก็คิดว่าป่วยธรรมดา ก็ตรงนี้อาจจะแบบไว้ฝากเป็นข้อคิดให้คนอื่นๆนะคะ คือโดยเฉพาะยิ่งยิ่งผู้ชายค่ะ บางทีจะคิดว่าตัวเองแข็งแรง อย่างคุณสงกรานต์ก็คิดว่าตัวเองแบบแข็งแรงมากอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นอะไรหรอก ก็เป็นไข้ก็ทนอยู่ ทนปวดหัวเป็นไข้หนาวแต่เหงื่อออกเลยค่ะ เป็นอยู่หลายวันค่ะ สามสี่วันก็ไม่ยอมไปหาหมอ เพราะคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาย พอไปตรวจก็ถึงรู้ว่าอ๋อเป็นไข้เลือดออก ก็อันนี้จะฝากให้ทุกคนแบบ ถ้าเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีก็ไปตรวจไว้ก่อนดีกว่าค่ะ ก็ถึงเข้าใจเลยว่าเนี่ยค่ะ อย่างพี่ปอก็คือครอบครัวโดยเฉพาะลูกนะคะ จะเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดให้กับคุณพ่อเลยค่ะ
ได้คลุกคลีกับพี่เขาถึงแม้จะไม่ได้ร่วมงานกันปกติพี่ปอเป็นคนยังไงนะคะ
น่ารักค่ะ น่ารักมาก เป็นกันเอง มีน้ำใจ ใจดี คือ คือขนาดที่ไม่เคยเล่นละครด้วยกัน แต่พี่ปอก็จะให้ความแบบเป็นกันเอง แล้วก็น่ารักมีน้ำใจเสมอค่ะ
พลอยเชอร์มานก็เป็นคนหนึ่งนะครับกลับมาจากค่ายละครสายลับลักป่วนที่เขาใหญ่ก็รีบมาเยี่ยมปอโรงพยาบาลทันที พลอยท่านผู้ชมคงจำได้นะครับเธอโด่งดังคู่กับปอเป็นอย่างยิ่งตอนที่เล่นเรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางมา เจ้าตัวบอกพอรู้ว่าป่วยหนักตกใจทำอะไรไม่ถูกเลยนะฮะ ฟังเสียงดูครับ
ดีใจค่ะที่ที่แบบเออพี่เขาร่างกายเขาตอบสนองยาได้ดีขึ้นนะนะคะมัน มันมันตอนนี้มันคือเราหวังเราเราอยู่กับความหวังอะแล้วเราก็หวังตลอดว่าเอออยากให้พี่เขากลับมาอะไรเงี้ยตื่นได้แล้วหลับไปนานแล้วนะอะไรเงี้ยคือแบบ คืออะไรก็ได้ตอนนี้แบบให้เขาแบบตื่นลืมตาแล้วก็หันมา ถีบตาให้ทีนึงก็ได้จะดีใจมากอะไรเงี้ยคือทุกทุกคนรักพี่เขามากนะแล้วก็ แล้วก็เป็นห่วงเขามากเช่นกันอะไรเงี้ยแต่พลอยรู้ว่าเขาคงกำลังสู้อยู่แบบพยายามที่จะกลับมาเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ
นางมามีอะไรอยากจะบอกกับผู้ใหญ่ลีหน่อยไหม
จะไม่ใส่ส้นสูงไปทำนาอีกแล้วค่ะ <laughs> ก็อยากให้ผู้ใหญ่ลี ฟื้นขึ้นมานะรอเฝ้ารออยู่อะไรเงี้ยกลับมาเล่นน้องกับน้องกลับมาหาพลอยกลับมาหาเพื่อนๆพี่ๆนักแสดงทุกคนผู้กำกับอะไรเงี้ย คือถ้าพี่ปอฟื้นนะพลอยพูดเลยนะ หลายคนอยากกินข้าวด้วยมากใช่ไหมแล้วพลอยก็คิดว่าคงต้องเปิด Impact Arena นะคะพี่ปอ พี่ปอถึงจะกินข้าวกับทุกๆคนเพราะตอนนี้ทุกคนแบบรอพี่ปอกลับมามากอยากให้ทุกคนแบบ ส่งความรักมาให้อธิษฐานพี่ปอส่งกำลังใจมาให้พลอยเชื่อว่าพี่ปอเขาเขาได้รับรู้แน่นอนว่า เราเป็นห่วงเขาขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะสู้เนอะเนาะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เป็นห่วงครอบครัวพี่ปออะไรเงี้ยทุกคนซาบซึ้งใจมาก
พลอยพูดแทนความรู้สึกของทุกคนเลยนะฮะที่
ค่ะ
อยากจะให้ปอต่อสู้กับโรคภัยที่ว่านี้แล้วกลับมาให้เร็วที่สุดเนี่ยนะฮะ
อืมเช้าวันนี้นะคะเดี๋ยวคุณพ่อสงวนกับคุณแม่พิสมัยคุณพ่อกับคุณแม่ของคุณปอก็จะเดินทางไปใส่บาตรเณรปินค่ะน้องชายของคุณปอที่บวชเณรให้นะคะที่วัดค่ะ
อืม เจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีครับ ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อไปดูเรื่องใหญ่เช่นเดียวกันเมื่อวานนี้อย่างที่เรานำเสนอไปทันด่วนเลยเนี่ยนะฮะการจองซื้อสลาก งวด ที่จะเกิดขึ้นต่อไปคืองวดสิ้นเดือนที่เป็นการซื้อ
ใช่
และงวดสิบเจ็ดธันวาคมที่เป็นการจอง
ค่ะ
ทำลายสถิติอีกครั้งหนึ่งตามความคาดหมายแม้จะกระจายให้มันย่อยลงมาเหลือรายละห้าเล่ม เดี๋ยวเรากลับมาครับ เจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีครู่เดียวครับ